สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรรณีบุญเหมาะ ครู โรงเรียนบ้านราษฎร์รักแดน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ค่ะ เนื่องจากปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ดีว่าประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นการจัดการเรียนการสอนจึงต้องเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งผู้เรียนไม่จำเป็นต้องเป็นผู้รับเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผู้เรียนรู้ที่จะได้รับทักษะในด้านอื่นๆมากขึ้น เช่น ทักษะการทำงานเป็นทีม ทักษะการสร้างสรรค์ ทักษะการแก้ปัญหา และทักษะการสื่อสารค่ะ ซึ่งวันนี้ครูยุ้ยจะพาทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning 5E รายวิชาวิทยาศาสตร์ ดังนี้ค่ะ ไปรับชมกันได้แล้วค่ะ
ตบมือ5 ครั้ง ยังไม่พร้อมเลยตบใหม่ตบมือ5 ครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ เช็คความพร้อมอีกที มือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบ
ก่อนการเรียนรู้ ครูแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ให้ผู้เรียนทราบ สิ่งที่จะเรียนในวันนี้ และให้ทำแบบทดสอบ เพื่อเช็คความรู้เดิมและความพร้อมของผู้เรียน หลังจากนั้น ครูเริ่มจัดการเรียนการสอน โดยการสร้างความสนใจให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน โดยให้ผู้เรียนได้ออกสำรวจบริเวณภายในโรงเรียน เช่น สนามเด็กเล่น แปลงผัก เพื่อให้ผู้เรียนได้สำรวจสิ่งที่พบเห็นก่อนเข้าสู่บทเรียนค่ะ ขั้นตอนที่ 2 การสำรวจและค้นหา ครูเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้า โดยให้ผู้เรียนเล่นเกมตามหาสิ่งรอบตัวเรา เช่น ตามหาสิ่งมีชีวิต หรือสิ่งไม่มีชีวิต โดยใครหาได้มากที่สุดเป็นผู้ชนะ เพื่อให้ผู้เรียนรู้สึกสนใจและสนุกมากยิ่งขึ้น เมื่อผู้เรียนเข้าใจสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตแล้ว ครูเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ออกสำรวจบริเวณภายนอกห้องเรียนอีกครั้ง ได้แก่ โรงอาหาร แปลงผัก พร้อมสังเกตและบันทึกลงในใบกิจกรรมค่ะ ขั้นตอนที่ 3 การอธิบายและลงข้อสรุป เมื่อผู้เรียนได้ข้อมูลที่ได้จากการสำรวจแล้ว ผู้เรียนช่วยกันระดมความคิด การทำงานเป็นทีม สร้างผลงาน เพื่อนำเสนอหน้าชั้นเรียน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในห้องเรียน
สวัสดีค่ะ เราเป็นสมาชิกกลุ่มไข่ไก่
ยืนตรงๆลูก เราจะมานำเสนอที่ไหนคะวันนี้
เราจะมานำเสนอที่โรงอาหาร สิ่งที่เราอยู่ หม้อ จาน โต๊ะ เก้าอี้ ขยะ
ขั้นที่ 4 การขยายความรู้ เป็นการเชื่อมโยงความรู้เดิมของผู้เรียน กับความรู้ใหม่ของผู้เรียน โดยครูได้โชว์บัตรภาพสภาพแวดล้อมต่างๆขึ้น แล้วให้ผู้เรียนได้ร่วมกันอภิปรายและแสดงความคิดเห็น สิ่งที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมนั้นๆ
ต้นกล้วยเจอหนอนไหมคะ เจอ รูปถัดไปคือ นาเราเจออะไรบ้างคะเราเจออะไรบ้าง คราวนี้
และครูอาจใช้ใบงานเข้ามาเกี่ยวข้อง เพื่อให้นักเรียนได้ทำเพิ่มเติม และให้นักเรียนได้เข้าใจเนื้อหาเพิ่มขึ้น และครูอาจจะใช้เกมเข้ามาแทรกในการจัดการเรียนรู้ เช่น เกม ทายซิใครจะถูก เกี่ยวกับสิ่งรอบตัวเรา และให้ผู้เรียนได้ร่วมกันตอบ เพื่อให้ผู้เรียนรู้สึกสนุก และไม่ตึงเครียดกับการเรียนจนเกินไป
เมื่อกี้กันยกมือได้ก่อนกันลุกขึ้นค่ะ กันว่าเป็นรูปอะไรคะ กระต่ายถูกไหมคะนักเรียนถูกไหม กระต่ายเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต ตบมือให้ หน่อยค่ะ เชิญค่ะ ต่อไป กันได้1คะแนนนะคะ
ขั้นตอนสุดท้ายการประเมินผล ครูให้ผู้เรียนได้ออกมาเขียนหน้ากระดานเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตหน้าชั้นเรียนคนละหนึ่งชนิด เพื่อครูจะได้เช็คความเข้าใจของนักเรียนว่าเข้าใจเนื้อหาที่เรียนในวันนี้มากน้อยเพียงใด และครูอาจจะใช้กระบวนการต่างๆ เพื่อประเมินความรู้ของผู้เรียน ผ่านชิ้นงาน การทำงานเป็นกลุ่ม การนำเสนอ การแสดงความคิดเห็น เป็นต้นค่ะ ดังนั้นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning 5E เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และผู้เรียนได้พัฒนาทักษะให้ตรงกับศตวรรษที่ 21 ในปัจจุบัน ขอบคุณค่ะ